เราก็มาถึงศาลาริมน้ำแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงลุงพลกำลังจะเริ่มถ่าย เอ็ม วี เพลงรถตุ๊กตุ๊กที่ศาลาริมน้ำนะคะ
เขาตอบไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ไส้เดือน
พระเอกกับนางเอกถ่ายคู่กันกับเบื้องหลังค่ะป้าแตนอยู่ไหน
มันคืออนาคอนดา
ไม่หรอกหนูนาเหนื่อยไหมทุกคนทานน้ำก่อนโอเคครับ
พี่หนูนานี้พี่หนูนาสวย
เดี๋ยวอีกชุดหนึ่งชุดนางงามก็เสร็จแล้วอันนี้เบาๆสบายสบาย
ดูเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
อีกชุดหนึ่งก็เสร็จแล้ว ไปโดดเดี๋ยวป้าตายผมมันเสร็จ
ไอ้ไอ้ไอ้บรรตา
หมอน้อย
ผมมองกล้องยัง
ต่อเลยต่อเลยเพราะ
ก็จะมองหา
ครับ
ลุง สู้นะคะวันนี้ เหนื่อยไหมคะเหนื่อยไหม
สนุกครับ
สนุกดีเนาะสนุกมากกว่าเหนื่อยนะลุงนะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ให้ลูกหมดแล้ว
เดี๋ยวค่ะค่ะ เดินมาก่อนพี่ ให้ลูกหมดแล้วไง
ก่อนแบบนี้ หน้าตา
แบ่งให้น้องไปบุญ
ใช่ โอมน้ำมนต์
เอ้าโอ้กับน้ำมนต์จะสวยได้ไง
หล่อไงหล่อ สวยลูกมาหล่อ ถ้าพ่อหล่อลูกมาพ่อหล่อลูกมาก็หล่อถ้าเป็นผู้ชาย
บอกว่าลุงลุงไม่ได้
ไม่เกินตอนนี้เขา เมื่อก่อนป้าแตนน่ารักกว่านี้ ให้
ตอนนี้พอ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 ฟังได้อยู่ พอฟังได้อยู่ แรกฟังไม่ได้เมื่อกี้ ไว้ไงคำนี้เมื่อกี้ฟังได้อยู่
ปอนน้ำหน่อยปอนน้ำกันหน่อยเร็ว ปอนน้ำกันหน่อยเร็ว เอออย่างนี้อย่างนี้
โชว์หวานโชว์หวาน
ไม่มีเลยเหรอเนี่ย
โชว์หวาน
เดี๋ยวทำสองคนก็ได้โอ้โห
ตัวสอดแทรก
อันนี้ค่ะ
ไปไปทำสองคนก็ได้
ลูกเป็นเป็นลูกลูกมาน่ะลูกคนโตอ่ะที่ไม่ยอมที่แก่กว่าพ่อแม่ พ่อหาพ่อหาแม่จ๋าแม่จ๋า กับกรอบๆด้วยนะฮะ อยากกินนมพ่อ
โทรศัพท์อยู่
ป้าแตนขอรูปหนึ่งไว้ถ่ายสามคนเลยตรงนี้ตรงนี้ใส่ไหม ใส่อยู่กลางใส่อยู่กลางสามคนเรา
ผมนี่ก็เดินบังคนอื่นไปด้วยเลยตัวสูง
ตัวสูงนะคะ คนนี้เขาทานนมเยอะค่ะ
ไม่เนียนหน้าดู
ชอบกินนม
เจ๊เหี่ยวช่วยเก็บน้ำหน่อย
จริงเปล่า จริงเปล่า
อ่ะเจ๊เหี่ยว
พี่พี่นิ่มกินแต่น้ำเต้าหู้ก็เลยไม่สูง
ใช่
กินผิดนะเนี่ยพี่นิ่ม
แถมเอาไปรดน้ำต้นไม้อีก
พี่นิ่มกินผิดนะคะ
แต่งเด้งนม อ่าโอเค ปีนี้เราจะรวยไปด้วยกันค่ะยูทูบเบอร์เดี๋ยวป้าแตนทุกคนที่โอ้เฮ้
เอ๊
เฮ้ปังปุริเย่เฮ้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 โอเค
มาปุริเย่
โอ้
ไม่ดี
ไม่เกินใช่ไหม